สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ วันนี้เราอยู่ที่ Isuzu คิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมรถ 6 ล้อสวยๆนะครับ รุ่น FRR 210 แรงม้านะครับ ต่อมาจากอู่วันชัยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปชมความงามกันเลยครับ ครับผมก็เป็น 6 ล้อนะครับขนาดกลาง ในรุ่น FRR 210 นะครับหรือ 210 แรงม้า เครื่องยนต์ขนาดความจุกระบอกสูบ 5,193 cc Turbo Intercooler นะครับ รถคันนี้ก็อย่างที่เกริ่นบอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็ทำตัวถังแล้วก็การตกแต่งมาจาก อู่วันชัยนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็เป็น 6 ล้อสำหรับงานวิ่งล่อง คันนี้ชัสซียาว5เมตร60นะครับ ต่อเป็นกระบะคอกนะครับ กระบะคอก เรามาดูรายละเอียดเริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับ ว่าทำอะไรกันมาบ้างนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ เป็นการ ปรับแต่งความสวยงามให้กับกันชนหน้านะครับ มีการยืดย้ำกันชน ย้ำหมุดนะครับ แล้วก็ มีแผ่นลายสแตนเลส ลายดอกไม้ซากุระนะครับ แล้วก็เดินแป๊บด้านล่าง นะสองเส้นนะครับ กรอบป้ายทะเบียนนะครับ ก็เป็นกรอบป้ายทะเบียนสแตนเลสนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชม นะครับว่าส่วนประกอบต่างๆ ประกอบไปด้วยเหล็กและสแตนเลสยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของกันชนหน้านะครับ เราก็จะเอาแม่เหล็กแปะดูนะครับ แม่เหล็กดูดนะก็เป็นกันชนแบบเหล็กนะครับ ด้านบนไม่ดูดก็เป็นสแตนเลสนะครับ แป๊บสแตนเลสนะครับ เดินคู่ กระจังหน้าตรงกลางนะครับ ก็เปลี่ยนจากของเดิมที่เป็นสีเทาด้านๆนะครับ ให้เป็น โครเมียมที่มันดูเงางามนะครับ เพื่อรับกันกับการตกแต่ง โดยรวม ของหัวรถนะครับ ซึ่งเน้นตกแต่งสแตนเลสเพราะว่าสีเราไม่ได้ทำอะไรนะ เป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานนะครับ ก็เป็นสีที่ดีที่สุดนะครับ นะดีกว่าสีที่เรามาพ่นทีหลัง นะครับ เพราะว่าความสม่ำเสมอ ของสีจะมีสูงนะครับ มาดูในส่วนของตัวนี้นะครับที่เปลี่ยนขายึดกระจกนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะครับ ของเดิมมันจะเป็นแป๊บกลมสีดำนะ อันนี้ก็เปลี่ยน เป็นสแตนเลสด้วยนะครับ แม่เหล็กไม่ดูด การปัดน้ำฝน ติดการปัดน้ำฝนสแตนเลสเข้าไปนะครับ ตัวนี้ฝั่งซ้ายนะครับก็เป็นกระจก5บาน โอเคมาดูด้านข้างกันบ้างครับล้อเดิมนะครับไม่ได้ทำอะไร นะบันไดนะครับบันได นี่เลย ก็เพิ่มบันไดลงมาอีก1 step นะครับ แป๊บเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลส นะ เนี่ยเขาก็จะทำ ตัว บันได ติดเพิ่มกันลื่นเข้าไปนะครับนี่ ย้ำหมุดนะครับติดตรงส่วนพลาสติกสีดำเดิมนะครับ เป็นเลสลายซากุระนะครับ แล้วก็ครอบ ชายประตูด้านล่างนะครับ ครอบมือเปิดประตู แล้วตัว ด้านบนนะครับหมวกก็เป็น คลิปเลสนะครับลายซากุระเช่นเดียวกัน รวมถึง ตัวตะกร้าเก็บผ้าใบด้านบนเป็นตะกร้าสแตนเลสนะครับใส่ลวดลาย มาดูในส่วนของรายละเอียดตัวกระบะคอกกันบ้างนะครับ กระบะคอกนะครับก็จะเป็น กระบะเหล็กนะครับ มีเสา3ต้นนะครับแล้วก็มี ตัวแผงข้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับแม่เหล็กดูดติด แผงข้างแบบเปิดได้นะครับ เอาของลงได้นะครับด้านข้าง นะตัวนี้ นะแผงข้างนะครับเป็น เหล็กนะครับ เสาเป็นเหล็กนะครับ มาดูเสาท้าย โอเคนะครับนั้นโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหลายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับตัวนี้ เป็นชุดตกแต่งแบบสแตนเลสเงางามแล้วก็เก็บงานได้อย่างสวยงามมากนะครับ อันนี้คันนี้ผมเช็ดอย่างละเอียดเลยนะแล้วก็ ถ้าเก็บงานไม่ดีเนี่ยมันจะมีความคมของตัวแผ่นเหล็กแผ่นสแตนเลสนะฮะแต่ตัวนี้ก็คือว่าตามเหลี่ยมมุมอะไรเนี่ย นะครับเขาจะเก็บดีมากเลยฮะ ไม่มีความคมให้บาดเลยเวลาเราเช็ดทำความสะอาด นี่เหมือนกันนะฮะ ปลายนี่ถ้าเกิดว่า ไม่พิถีพิถันนะฮะเขาก็จะไม่เชื่อมปิดแล้วก็ลบรอยนะ เวลาที่เราเช็ดทำความสะอาดเนี่ยมันจะเป็นขอบแหลมๆคมๆบาดได้นะฮะอันนี้เขาก็ เก็บงานตรงมุมตรงปลายอะไรได้อย่างดีเลยนะครับเวลาทำความสะอาดด้านหลังนี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วย นะ มันไม่ใช่โล่งๆเลยนะมันเป็นเหมือนเป็น แป๊บกล่องไปเลยฮะ คือเวลาทำความสะอาดแล้วมันไม่บาดมือฮะ แล้วมันทำความสะอาดง่าย นะ กันด้านข้างนะครับเดี๋ยวเวลาเปิดไฟเขามีไฟขึ้นให้สวยงามด้วยเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูด้วยดีกว่า นะครับบังตรง เป็นลายเครื่องบิน แล้วก็มีเรือหงส์ยาวๆนะครับ มีมังกรด้วยตัวเล็กๆ บานพับเป็นสแตนเลสนะครับ ที่ผมเช็ดรถอย่างละเอียดแล้วก็ต้องขอชมเชยทางอู่นะครับว่าเขาก็ มีความประณีตในการทำงานจริงๆนะครับอาจจะใช้เวลาในการต่อตัวถังนานสักหน่อย ก็ราวๆ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนในการต่อรถสำเร็จได้1คันในลักษณะนี้นะครับ มาดูราวแป๊บ กันบ้างนะครับ อันนี้ผมให้เป็นสั่งงานให้เป็นสแตนเลสนะครับ ก็โอเคนะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ จะสังเกตว่าเขาก็พิถีพิถันเนาะเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้แบบ เหล็กแบบทื่อๆนะเขาก็มีร่องมีอะไรแบบเนี้ยทำให้งานมันดู มีอะไรมากกว่า ปกตินะครับก็คือเหมือนกับว่า นอกจากจะเป็นงานช่างแล้วก็เป็นงาน ศิลปะให้ด้วยนะครับ มีความเรียบร้อยสวยงามนะครับ อันนี้เราเห็นยังไงเราสัมผัสยังไงเราก็รายงานกันตรงๆนะครับเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าในการพิจารณาเลือกอู่นะครับถ้าต้องการงานดีมีคุณภาพนะครับก็มันต้องแลกเหมือนกันนะฮะ ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับถ้าต้องการงานถูกๆแต่ดีๆเนี่ยน่าจะหาไม่ได้นะครับ นะ แต่ถ้างาน ที่ เขาว่าราคาสูงนะครับ เนี่ยเขาก็ต้องทำให้เนียบจริงๆนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะขายไม่ได้นะ เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า ผมสัมผัสมากับมือนะคันนี้ก็เช็ดด้วยตัวเองทั้งคันเมื่อวานก็ นั่งเช็ดอยู่หลังเลิกงานก็ เพราะว่างานสแตนเลสเนี่ยมันต้องโชว์ความเงาความสวยลูกค้ามารับรถแล้วเห็นรถสะอาดสะอาดเอี่ยมเอี่ยมเลี่ยมเลี่ยมนะครับ มันก็เป็นความประทับใจ เป็นความทรงจำที่ดีนะครับสำหรับลูกค้านะครับเราก็เน้นจุดนี้ให้ เปิดฝาท้ายออกมานะครับก็จะมีทั้งโซ่ดึง รับฝาท้ายฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ก็เป็นโซ่สแตนเลส แล้วก็จะมี ตัวเหล็กรางรถไฟ สำหรับรับฝาท้ายนะ3เส้น1 2 3นะครับตัวนี้ ดึงออกมาวางพักฝาท้ายได้นะครับ คราวนี้ผมจะพามาสำรวจบนกระบะกันบ้างนะครับ เริ่มที่แผงหน้านะครับ ก็สแตนเลสแน่นอนนะครับดูดไม่ติดแม่เหล็กครับพื้นครับพื้นก็เป็นสแตนเลสครับถ้าเป็นสแตนเลสก็จะไม่ทำสีนะฮะ เกรด304นะ ที่พื้น แต่เขาจะไม่ได้ขัดหน้าเงาเพราะว่าไม่ได้โชว์นะครับ ถ้าส่วนที่เป็นงานโชว์ก็จะขัดหน้าให้มันเงา เหมือนกับเงากระจกนะ ขนาดนะครับขนาดภายในกระบะลูกนี้นะก็ความกว้างนะครับ2เมตร30ความยาว5เมตร60แล้วก็ความสูงวัดจากพื้นกระบะจนถึงแป๊บเหลี่ยมด้านบนนะครับคือ2เมตร30ถ้าวัดถึงจุดสูงสุดเลยตรงแป๊บกลมกันผ้าใบขาดก็จะอยู่ที่สูง2เมตร40นะครับ ในส่วนของโซ่ที่มีเกลียวเร่งนะครับ ที่ดึงระหว่าง แผงกระบะฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเวลาเราขนของแล้วของมันเต็มแน่นนะ มันก็จะเบียด แผงข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้ป่องออกตัวนี้ก็เป็นโซ่ที่จะดึงเพื่อเสริมความแข็งแรงของแผงกระบะด้านข้างฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวเร่งอยู่ตรงกลาง นะครับ อันนี้ใช้อย่างดีเลยเป็นสแตนเลสนะครับเอาแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ไม่เป็นสนิม มันจะมี2จุดแล้วก็ที่ด้านท้าย เป็นสแตนเลสเหมือนกัน นะครับเกลียวเร่งตรงกลาง มาดูนี่บ้างครับด้านข้างนี่เขาต่อปลายท่อนะออกมานะครับต่อปลายท่อออกมาด้วยเป็นสแตนเลสหรือเปล่านี่ ใช่นะครับเป็นงานสแตนเลสพวกนี้งานสแตนเลสหมดเลยนะฮะที่เป็น วาว นะครับเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูดีกว่านะครับ บันทึกวิดีโอกันตอน ครึ้มๆมาแล้วเหมือนฝนจะมานะครับตอนนี้ก็ช่วงเย็นๆเดี๋ยวเปิดไฟให้นี่ไฟในเก๋งครับสว่างมากนะครับ อันนี้เราก็ติดฟิล์มให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอรับรถกันนะครับภายในนะครับก็เพื่อความใหม่จริงๆนะครับก็ยังไม่แกะเอาถุงพลาสติกออกเลยนะ ให้ลูกค้ามาเห็นว่ารถใหม่จริงๆนะครับ ไม่ติงนังนะฮะ <laughs> เพราะว่าออกจากโชว์รูม ISUZU นะครับ นี่บันไดเนี่ยครับความพิถีพิถัน นะให้เห็นเป็นงานช่างที่มีรายละเอียดอะไรมากกว่าปกติเนี่ยฮะ ตรงบันไดเหยียบเขาก็ติดแผ่นกันลื่นเพิ่มเข้ามาให้ นะถ้าของเดิมมันก็จะเป็นตะแกรงแบบนี้ คล้ายๆแบบนี้ นะครับ อันนี้เขาติดเพิ่มเข้ามาให้นะครับ เนี่ยแล้วก็ยังมีติดลวดลายเลส ลายซากุระลายของสแตนเลสพวกนี้มันก็มีหลายลายนะ มีลายซากุระมีเรียบๆแบบไม่มีลาย แล้วก็มีลายแบบ อะไรอะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดไฟละ เปิดไฟโชว์หน่อยนะ แล้วเดี๋ยวจะได้ ให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ ก็วันนี้ก็เรียวๆง่ายๆนะครับ มาเริ่มชมกันเลยนี่ พอดีฝนจะตกด้วยก็เห็นไฟชัดเลยนะทีนี้ ที่กรอบป้ายทะเบียน นะครับ นี่ก็เวลาเปิดไฟนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ไปดูด้านข้างกันครับ สวยงามเลยนะฮะ เนี่ยเขาก็จะมีไฟส่องลงพื้นด้วยเวลาวิ่งบนถนน มืดๆนี่สวยเลยนะครับ เนี่ยที่กัดข้างกันมอเตอร์ไซค์นะ เขามีกรอบไฟด้วยนะครับสวยครบจบที่เรานะฮะ VC นะครับ นี่แล้วก็หุ้มถังน้ำมันนะครับด้วยสแตนเลสเป็นแบบ ลายซากุระนะครับ โอ้ด้านข้างก็เขาก็มีเก็บงานด้วยนะ เอาของเดิมมันจะเป็นสีดำ อันนี้ก็ เป็นลักษณะทำสีหรือเปล่า ให้มันสอดคล้องกับตัว เลส ก็เรียกว่า เก็บงานได้สวยครับ ฝนจะตกแล้วมืดๆหน่อย นะครับ นี่ไฟท้ายครับ สวยไหมครับ ไฟท้ายก็มีหลายลวดลายให้เลือกนะ อันนี้ก็เป็นอันนึง ที่มีความสวยงามอยู่นะครับ เป็น LED แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นไฟวิ่ง นะครับนี่ ห้อยแผงทับทิม ด้านท้ายนะครับ สะท้อนแสง ก็สนใจรถสวยๆ รายละเอียดดีๆนะครับ งานช่างที่มีความเป็น ศิลปะ ใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ก็สามารถติดต่อ เซลนัทนะฮะ ดูแลให้ตั้งแต่ ต้นจนจบนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้า ออนไลน์นะครับ น้องเขาติดต่อมาจากทางประเทศเกาหลีเนาะแล้วก็ให้ครอบครัวมาทำการออกรถนะฮะ อยู่ที่พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ น้องเท่นะครับ นะรถคันนี้ก็เท่ รับรอง เท่สะใจแน่นอนนะครับ สวยแบบคลีนๆขาวๆนะครับ สำหรับท่านที่สนใจรถใหม่ป้ายแดง ISUZU นะครับ ก็กดติดตามช่องนี้นะครับ IsuzuTruck4Sale นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ไม่พลาดการรับชมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจกัน นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนตัวถังแบบไหนอย่าลืมติดตามรับชมนะครับ วันนี้เซลนัทลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวหนีฝนก่อนจะตกละ สวัสดีครับ